กัดแล้วครับ กัดแล้วกระโดนเลยครับ
เอาแล้วครับใกล้ๆฝั่งครับ โอ้โหไซส์ใหญ่ด้วยครับ ไซส์ใหญ่ด้วยครับกัดใกล้ๆฝั่งเลย กัดแล้วผมก็งัดเลยครับ กัดปุ๊บวัดปั๊บเมื่อกี้เพราะว่ามันกัดแล้วมันกระชากสายนะครับกัดแล้วกระชากสายลงไป ดูไซส์ครับดูไซส์ อุ้ยดิ้นจัง ไซส์โลครับตัวนี้โลครับโลแน่นอนใหญ่ฮะ ดูครับ ก็กัดเป็นกบยางหนึ่งเดียวครับ เห็นเป็นกบยางหนึ่งเดียวนะครับเป็นรุ่น S1 นะครับตัวนี้รุ่น S1 ลงไป เต็มปากครับ กัดเบาๆนะ กัดเบาๆ ดูดจุ๊บอยู่ใกล้ๆฝั่งเหยื่อใกล้จะขึ้นจากฝั่งแล้วครับเมื่อกี้กัดปุ๊บมันก็กระชาก ตุ๊บลงไปผมก็ วัดสวนเลยวัดเบาๆครับเมื่อกี้ คิดว่ามันตัวไม่ใหญ่นะทีแรกว่าเสียงกัดมันเบานะฮะ ก็เป็นการตก ปลา ตรงผิวน้ำที่มันมีจอกฮะจอกหนาๆนะเวลาเราตีมานะครับ เราก็พยายามอย่ากอเร็วนะฮะเคาะเคาะคันมาเรื่อยๆให้เหยื่อมันมาช้าๆฮะตามที่จอกหนาๆเวลาปลามันฮุบแล้วมันจะได้ฮุบโดนครับก็นี่เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับนะครับ สุดยอดมากครับกบยางหนึ่งเดียวจัดว่าเด็ดครับ หัวสิครับ อยู่แล้วครับคราวนี้ กัดใกล้ๆครับตัวนี้ กัดใกล้ๆฝั่งนะครับ ดูไซส์ครับไซส์สวยด้วย ดูเลยครับโอ้โห อ้วนตับเลย กัดเป็นกบยางหนึ่งเดียวนะครับกบยางหนึ่งเดียวสีส้มนะครับรุ่น P1 นะครับตัวนี้ มันเป็นหมายมีดอกจอกนะครับมีดอกจอก มีรกๆหน่อยนึงนะครับ ลากมาแล้วมากัดอยู่ใกล้ๆฝั่งเลยครับ จังหวะเดียวเรียบร้อยครับกบยางหนึ่งเดียวจัดว่าเด็ดครับ